คิดถึงจัง ณิชาโพสต์ภาพดอกไม้แท็กถึงโตโน่ ไกลแค่ไหนก็ใกล้หัวใจ ณิชาทนความคิดถึงไม่ไหว ถือดอกไม้สีชมพูแท็กถึงโตโน่ พร้อมกับบอกว่าช่อนี้สำหรับคุณ หวานมาก เพราะต้องห่างไกลกันคนละทวีปสำหรับนางเอกสาว ณิชาณัฏฐณิชากับโตโน่ภาคิน หลังจากที่ณิชาบินไปเรียนคอร์สภาษาสั้นๆ ที่ประเทศอังกฤษ เป็นระยะเวลากว่า 1 เดือนเต็มๆ จากที่เคยได้เจอหน้ากันทุกครั้งที่ว่างหลังจากงาน ก็ต้องแอบเหงาๆหงอยๆกันไปนิดนึง ล่าสุดเพราะคิดถึงมากระยะทางและช่วงเวลาที่ไม่ตรงกัน ณิชาเลยส่งความคิดถึงด้วยการโพสต์ภาพช่อดอกไม้สีชมพูสุดหวาน และโรแมนติกพร้อมแท็กหาโตโน่และเขียนแคปชั่นว่า for you บอกเลยว่ารักนี้ไม่แพ้ระยะทาง ทั้งสองคนยังคงส่งกำลังใจ ส่งความห่วงใยให้กันอยู่ตลอด ก่อนหน้านี้ณิชาก็ได้โพสต์ภาพลงใน IG Story เป็นภาพของโตโน่พร้อมกับบอกว่าน่ารักมาก เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักจริงๆ และมั่นคงมาก ขอขอบคุณภาพณิชาณัฏฐณิชา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ